กบกบพร้อมหรือยังพี่พร้อมที่จะถ่ายหรือยัง สามสี่เริ่ม อ่าลิงเริ่มเกาหัวแล้วนะคะลิง อ่าเห็นกบหลายตัวเดินหาเพื่อนอยู่ อย่าตอนนี้เป็นคนเยอะแล้วนะคะ อ่าทีนี้ใครเป็นกบ ไหนกบ ไหนกบหนึ่งตัว เอากบหายเป็นไปได้อย่างไรกัน